สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นาหญิงน้อยก็อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนาอินนะคะ วันนี้นะคะหญิงน้อยอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนาอินนะคะ ตลาดนัดที่นี่นะคะ ก็จะมีทุกวันเสาร์นะคะ วันเสาร์เปลี่ยนจากวันอาทิตย์เป็นวันเสาร์นะคะ ตลาดโคกระบือนาอินนี่อยู่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ค่ะ ตลาดนัดก็ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะ คึกคักในช่วงเช้านะคะ ค่ะ เรามาดูคอกนี้กันนะคะ เป็นควายเผือกนะ รู้สึกว่าจะเห็นอยู่ตัวเดียวนะคะ ควายเผือก เห็นเด่นๆอยู่ตัวเดียวนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เป็นตัวนี้ค่ะ
นั่น
นี่ค่ะ
จะมาซื้อพวกแล้วเราจะไปกินอะไรอ่ะ ทำไมนี่นะต่อให้เลยนะ
จ้าขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะ
ขายได้ตัวเดียว ให้รอดขายไม่ได้
ตัวนี้สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ให้รอด
ไม่ใช่
มันต้องสูงกว่าอยู่แล้ว
สามสิบมันร้อยสาม
ภาคว่า
ยี่ห้ากว่า
ฮะ
มันมัน
ห้ากระจำ
ร้อยยี่สิบห้าบวก
แม่บวก
ห้าบวกไป
ตัวนี้เป็นร้อยยี่สิบห้าบวกนะคะ เป็นตัวผู้นะ ตัวผู้เผือก เป็นตัวผู้เผือกนะคะ อ่าเนี่ย อายุเขากี่ปีคะเนี่ย สองปี ฟันแท้ขึ้นยังคะเนี่ย ยัง
ขึ้นแล้วมั้งครับ
ขึ้นแล้วใช่ไหมอ่ะผิวสองปีนะคะ สองปี
พี่นาดมาอย่างนี้เลย
อ่า สูงร้อยยี่สิบห้าบวกสองปีนะคะ อ่า ฟันแท้ก็ขึ้นแล้วนะคะ เป็นตัวผู้นะ ตัวนี้ให้ราคาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหกครับ
อ่า ยี่สิบหกเนาะ ยี่สิบหกนี่คือราคาต่อรอง ราคาร้องไหมคะ
เอาเลยครับ
เอาเลยเนาะ อ่า ยี่สิบหกนี่คือราคาไม่ไม่ได้ต่อรองนะคะ ยี่สิบหกนี่คือราคาเลยนะ ราคาเอาเลยนะ ส่งฟรีอะไรมีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ ราคานี้เลย ยี่สิบหกนี่ก็คือราคานี้เลย ไม่ไม่มีการต่อรองนะคะ ราคาหน้าคอกเลยนะคะ เผือกผู้สองปี ยี่สิบหก ราคาหน้าคอกเลย ไม่รวมส่งด้วยนะคะ อันนี้ไม่รวมส่งด้วย ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ เผือกผู้งามๆนะคะ ถูกๆ ใครสนใจก็โทรมาหาฮ้อยเขาได้เลยนะคะฮ้อยค่ะขอเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดห้าเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเก้า
แปดห้าเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเก้า ฮ้อยอะไรคะ
โบ๊ทครับ
ฮ้อยโบ๊ทนะคะฮ้อยโบ๊ทนะคะ ควายนี่มาจากอุทัยนะคะ
มันหย่อนสี่หมื่นได้เท่าไหร่ตัว
มาจากอุทัยมาจากทับทันนะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ ควายเผือกนี่มาจากอุทัยนะคะ อ่า มาที่ตลาดนาอิน สนใจก็โทรมาหาฮ้อยโบ๊ทได้เลยนะคะ หอยโบ๊ทอ่า
ตัวละห้าร้อย
หมดหรือยังคะหมดหรือยังคะ มีมีตัวนี้ด้วย
เขาคู่เลย
มีคู่ดำ
อ่า มีคู่ดำนะคะ คู่ดำนี่สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ให้ถึงตัวแล้วสิบแปด หรือว่าสิบเจ็ด
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบ
อ่า
ร้อยยี่
เฉียงอ่ะ
ยี่สิบยี่ห้า
เฉียงอ่ะให้เท่าไหร่
ยี่
สี่หมื่น
ยี่สิบ ยี่สิบบวก
ส่วนแย่เนี่ยลูกเพผมดูดิ
ประมาณนั้นเนาะ เป็นอ่าตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
คู่
อ่า
ผู้คู่เลย
ขาเสีย
อ่า ผู้คู่เลยนะคะ อ่า อายุเขาประมาณเท่าไหร่คะ
ปีก็กว่ามั้งครับ
สองปี อ่า ปีกว่าๆเนาะ อ่า ปีกว่าๆนะ
ไม่เอาเหรอ
ผู้ทั้งหมดเลยนะคะ
ติดอายุ
ผู้ทั้งหมดเลย
ติดอายุก็ไม่เอา
อ่า ผู้หมดเลย
เวลาซื้อเสร็จแล้วผมจะบอกลงเฟซนะ
อ่า
ได้ของถูกผมคือตอนเวลาซื้อเฟซ
เนี่ยค่ะตัวผู้ ปีกว่าๆนะคะอ๋อตัวโตนะ
เป็นไงลูกพี่อ่ะ
อ่าตัวนี้ก็ยิ่งอ้วนเลย
เอาให้ลูกน้องเขวหมด
ตัวนี้อ้วนมาก เนี่ยดูคอตันเลย นะ อายุเท่ากันเนาะประมาณ
นี่ไม่เดี๋ยว
ปีกว่าๆสองปี นะคะ อ่า สูงก็ประมาณ ร้อยยี่สิบ บวกอะ ประมาณร้อยยี่สิบสามได้แหละยี่สิบสามบวกนะคะ สองตัวนี่ขายขายยังไงคะเนี่ย
ตัวละสองหมื่นสามครับ
ตัวละสองหมื่นสามใช่ไหมคะสองหมื่นสามอันนี้คือแยกหรือยกคะเนี่ย
ยกครับคู่นึง
ยกเลยคู่หนึ่งอ่า แล้วถ้าสมมติว่าอยากได้เดี่ยวเหรอคะ
ได้ได้แยกได้
อ๋อ ถ้าอยากได้เดี่ยวก็ก็แยกนะ แยกนี่คือราคานี้ไหม
ครับ
ก็ราคาสองสามเหมือนเดิม ก็สองสามเหมือนเดิมนะสองสามนี่คือราคาหน้าคอกเลย
เออเสียแหลมลูกกำนันแล้วงั้นอ่ะ
อ๋อราคาหน้าคอกเลยนะคะ ไม่รวมขนส่งนะคะ ไม่ไม่รวมส่งนะ
เอาผมซื้อตัวผู้ตัวเมียก็ไม่ค่อย
อืมใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ เป็นควายผู้อายุปีกว่าๆนะคะ ตัวละสองสามซื้อแยกซื้อยกได้นะคะ สนใจโทรมาหาหอยบดได้เลยค่ะ อ่ะเรามาดูอีกตัวนะคะ
สี่หมื่นสองมันก็ไอตัวนั้นสองพันไอตัวนั้นตกสองหมื่น
เออ ตัวนี้เป็นแม่ลูกผู้
แม่ลูกคู่ครับ
อ่าแม่ลูกผู้นะคะ อ่าลูกอยู่ข้างใน ลูกอยู่ด้านในนะคะ ลูกอายุอายุเท่าไหร่แล้วคะลูกอ่ะ
ได้ได้ห้าเดือนแล้วครับ
ได้ห้าเดือนเนาะ อืม ดึงมันเถิบๆหน่อย เออนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ ลูกมันสีสวยนะ ลูกตัวผู้กำลังอ้วนเลย กำลังอ้วน แม่ก็ประมาณ
ลูกสองครับ
ลูกสองใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า เป็นลูกที่สองเนาะ แม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ยร้อยถึงยี่ห้าไหม
น่าประมาณนั้นร้อยยี่ห้าถึงร้อยสามสิบยี่สิบห้า
อ่าประมาณร้อยยี่ห้าเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยยี่ห้าแล้วก็เป็นลูก อ่า ตัวที่สอง <coughs> ตัวนี้ให้เท่าไหร่คะเนี่ย
สามหมื่นสาม
สามสามราคาร้องใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า สามสามราคาร้องนะคะ อ่า สามหมื่นสามราคาร้อง
แล้วมีตะกอสองตัว
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ ท้องไหมตัวนี้ท้องไหม
ไม่ไม่ไม่รับประกัน
ไม่รู้เหมือนกัน อืม ควายฝูง
ใช่ครับ
อ่า ควายฝูงนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ่า ไม่รับประกันท้องนะคะ เนี่ยค่ะสามหมื่นสามราคาร้องต่อรองได้นะคะ
ต่อได้ครับ
อ่าส่งฟรีมีไหมคะ
ใกล้ๆนะ
ใกล้ๆกี่โลคะเนี่ย
ใกล้ๆแถวนี้แถวบ้านเรานี่แหละนาอินนายาง
<laughs> เอาแค่นี้แหละไม่ไปไหนไกล
ครับผม
<laughs> เอาส่งใกล้ๆนะคะ <laughs> อ๋อแกบอกส่งใกล้ๆนะราคาเท่านี้ส่งได้เท่านี้
ครับ
นะ
แล้วมีคู่คู่ตะกอ
อ่าคู่ตะกอ
สองตัว
อ่าแม่ลูกคู่นี้นะคะสามหมื่นสามราคาต่อรองได้นะคะส่งได้ใกล้ๆนะคะอ่าสนใจก็โทรมาหาอ่าห้อยกันได้เลยนะแล้วแกก็มีอ่าตัวนี้ให้ด้วยนะคะ อ่าเป็นควายอะไรคะควายตะกอเหรอ
พอครับ
เออ
อันนี้ก็สามหมื่นสามห้าร้อยเหมือนกันครับ
ตะกอ สามหมื่นสามห้าร้อยชุดหนึ่ง สองตัวสองตัวสามหมื่นสามห้าร้อยนี่
ครับสองตัว ตัวครับ
มันอ้วนท้วนดีเนาะ
ครับ
ไอ้ควายตะกอเนี่ยเขาก็เรียกว่าอ่าเป็นยังไงนะควายตะ
ไฟรุ่นนี่
ฮะ
ไฟรุ่นนี่แหละ
ควายรุ่นเหรอ
ครับ
อ่าเขาเรียกตะกอใช่ไหมคะมันเป็นภาษาอะไรอ่ะภาษาเหนือเหรอหรือภาษาควายเลย
ภาษา ภาษาบ้านๆ ภาษาควายเลยครับ
ภาษาควายภาษาบ้านๆเลยเนาะอ่ะควายตะกอนะคะห้อยเขาเรียกควายควายตะกอนะควายรุ่นๆน่ะ
อืม ครับ ไฟรุ่น
อ่าควายรุ่นๆนะถ้า
คือได้น้องแล้วหนึ่งน้อง
เออนั่นแหละถ้าไม่เข้าใจภาษาตัวเนี้ยสามหมื่นสาม
ครับ
ราคาร้อง ต่อรองได้
พอลองได้ครับ
เออส่งก็ใกล้ๆบ้าน
ใกล้ๆบ้าน
<laughs> ไม่ไปไกล
ไม่ไกลครับ
<laughs> แกไม่ไปไกลนะแกอยู่ใกล้ๆบ้านนะ <laughs> เออได้แค่นี้นะคะอ่าใครสนใจนะควาย
แล้วมีแม่แม่แม่นี่ตัวหนึ่ง
แม่ใหญ่ใช่ไหมคะอ่าใครสนใจใครสนใจสองตัวนี้นะคะควายรุ่นๆนะคะเลี้ยงเอาไปเลี้ยงขุนได้นะคะอืมเป็นควายเนื้อควายอะไรก็ว่าไปตัวมันใหญ่ดีนะโครงสร้างมันใหญ่ดีสนใจโทรมาได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามีอีกตัวหนึ่งนะคะ
แม่ใหญ่ นี่ครับ
ตัวนี้เป็นควายแม่
แม่ควายครับ
แม่ควาย
ตัวเปล่าร้องราคาร้องสามหมื่นครับ
แม่ควายใหญ่มากเลยตัวเนี้ยแม่เดี่ยวเนาะ
ครับแม่เดียวครับ
แม่เดี่ยวเอาลูกเขาไปไหนคะเนี่ย
ลูกเขาไม่ให้
เขาไม่ให้มา
ครับ
เขาแยกไว้ แสดงว่าเขาเพิ่งแยกเหรอคะเนี่ย
ครับผม
โอ้ อันนี้ต้องขอถามลูกเขาหน่อยว่าลูกเขาประมาณแค่ไหน จะได้รู้ว่า
ลูกเขาหนุ่ม
ปีแล้ว
ไม่ใช่ครับแต่ที่เขาขายให้ไม่ขายให้มัน
เหรอ
ที่เขาแยกไปแล้ว
อ๋อรุ่นรุ่น แต่ตัวเนี้ยนะคะประมาณห้าเดือนเหรอลูกเขาอ่ะ
ครับลูกเขาประมาณห้าเดือน
เออประมาณห้าเดือนตัวนี้มันใหญ่มากนะสูงแบบสูงเท่าไหร่วัดให้หน่อยได้ไหมมันงาม มันงาม ไม่ใช่อะไรหรอกมันสวย สวยงาม สวยงาม ร้อยสามได้ไหม ร้อยร้อยสามบวก
กว่าครับ ร้อยสามบวกครับ
ร้อยสามบวก
ร้อยสามห้าบวกครับ
ร้อยสามห้าไหมเออร้อยสามห้าบวกนะคะ
ถึงร้อย
ตัวนี้เป็นแม่ใหญ่แม่เดี่ยวนะคะ เออ
หน้าตาดีด้วยครับ
หน้าตาเขาดี ผิวเกลี้ยงเกลี้ยง เนี่ยมี
มีแก้มด้วย
อ่ามีมีตาแต้มแก้มจ้ำนะคะ ใครที่ชอบแบบตาแต้มนะ มีอ่องคอด้วยนะ อ่า มีอ่องคอด้วยขา นะคะ ผิวเนียน ผิวค่อนข้างเนียนนะ
ไม่ควายนะ ตัวเมียนะ
อ่า ผิวค่อนข้างเนียนตูดตัด <coughs> ก้นตัดนะคะ
หางดีครับหางดีครับ
อืมหางก็ดี
ดีเล็บเล็บดีหมด
อืม ลูกเขาเพิ่งแยกนะเพิ่งแยก ลูกประมาณห้าเดือนนะเพิ่งแยก ควายตัวนี้สวยงาม
อืม สวยงามครับหางดีครับ
สวยงามนะ อ่า เนี่ย ร้อยสามห้านะคะ สูงร้อยสามห้าเลย นะคะ ดีนะ อ่าเล็บกลมมนดูนะคะ
ว่าไงนะ สมไหนอะ
กลมมนดี อ่า
สมตีเหรอ ไปนู่นเลย
กลมมนดีนะคะ
สมไหนอะ
ราคาราคาค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาร้องไว้สามหมื่นครับต่อรองได้ครับ
สามหมื่น ราคาไว้ร้องไว้ที่สามหมื่นนะคะ ราคาต่อรองได้
เอาควายมาขายไง
อ่า แล้วมีส่งฟรีส่งอะไรไหมคะเนี่ย
ใกล้ๆ
ใกล้ๆเนาะ อ่ะรวมเป็นใกล้ๆนะคะ
อืม
อ่ะ ตัวนี้ก็คือราคาสามหมื่นสามเอ่อสามหมื่นนะคะ ต่อรองได้ ส่งฟรีใกล้ๆนะคะ ก็โซนๆเนี่ยค่ะ ตำบลถึงตำบลนะคะ ใครสนใจแม่เดี่ยว แม่ใหญ่ตัวนี้นะคะ หน้าตางามๆก็โทรมาหาห้อยเขาได้เลยนะคะ อ่าห้อยบอกเบอร์ด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
ห้าสี่เจ็ดแปด
ห้าสี่เจ็ดแปด
ในห้อยแพนครับ
ห้อยแพนนะคะห้อยแพนนะ สนใจก็โทรมาหาห้อยแพนได้เลยนะคะ ขอบคุณห้อยแพนค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เรามาดูควายของลุงชำนาญกันค่ะ ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะคะ แม่ลูก แม่ลูกผู้นะคะ สูงก็ประมาณ อ่า แม่ก็สูงประมาณ ร้อยยี่สิบแปดค่ะ ตัวอ้วนนะคะอ้วน อ๋อ
มันน่าจะทับแล้ว
อืมอ่า เป็นควายฝูงนะคะ เป็นควายฝูงอยู่ที่อุทัยนะคะ ควายนี่เป็นควายอุทัยนะคะ อ่า ลูกเขาก็โตแล้ว อ่ะ ลูกโตแล้ว แต่ว่าแม่ไม่มั่นใจว่าท้องหรือเปล่านะคะ เพราะเขาเป็นควายฝูง อ่า ไม่รู้ว่าท้องไม่ท้องนะคะ อ่า ราคา ตัวนี้ ตัวนี้ราคาห้าหมื่นสามนะคะ แม่ลูก แม่ลูกผู้ด้วย
ไม่เป็นผู้
อ่า แม่ลูกผู้นะคะ แต่แม่เขาอ้วนท้วนดีนะ
ครับ
อ่า ราคาห้าหมื่นสาม ตัวนี้ราคาร้องนะคะ
ครับ
ราคาร้อง ไม่รวมส่งนะคะ ไม่รวมส่ง ห้าหมื่นสามต่อรองได้นะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะนะคะ โทรมาหาลุงชำนาญได้เลยนะคะ ค่ะเรามาดูอ่าแม่ลูกตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ แม่ลูกถูกๆนะ ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียนะคะ แม่ลูกตัวเมีย โอ้สีสีลูกเขาก็จะออกแดงๆหน่อยเนาะ ลูกเขาประมาณกี่เดือนกันเนี่ย รู้ไหมคะ
ประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือนเหรอคะอ่าสี่เดือนเนาะลูกประมาณสี่เดือนตัวเมียนะคะ อ่า อันนั้นแม่เขานะแม่น่าจะสูงประมาณเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่ห้าบวกเนาะอ่าร้อยยี่ห้าบวก
ครับ
ประมาณร้อยยี่ห้าบวกนะคะ ก็เป็นลูกแรกนะคะ เป็นลูกแรก เป็นลูกแรก แม่เขาจะผอมนิดนึงนะคือ อ่าขาดน้ำเลี้ยงกินไม่ทันลุงบอกกินไม่ทันเขา
ใช่ใช่ใช่กินไม่ทันเขา
ใช่ไหม
กินไม่ทันเขา
ควายเยอะ
ไปเยอะกินไม่ทันเขา
ควายมันเยอะมันกินไม่ทันเขานะ อ่าแกกินไม่ทันเขานะซื้อไปก็
ไปปรุงก็ไม่ได้
เออปรับปรุงนะลุงเนาะอ่า ไปปรับปรุงนะคะ เลี้ยงดีๆหน่อยขุนหน่อยก็ขึ้นมาละฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวนี้อ่าลุงให้เท่าไหร่นะ
สองสองหมื่นสาม
อ่าแม่ลูกคู่นี้ให้สองสามนะคะสองสามนี่คือราคาไม่ได้ราคาหน้าคอกเลยนะคะ ราคาหน้าคอก
เอง
เออไม่ได้
ไม่ส่ง
ไม่ส่งไม่ต่อรองไม่ส่งไม่อะไร
ที่เองเองเมาเอง
อ่า ขายอยู่มาเองนะคะมาเองนะ ราคานี้ถูกแล้วไม่รวมส่งนะคะ อ่าใครสนใจแม่ลูกถูกๆนะคะ แม่ลูกสาวถูกๆ ก็โทรมาได้เลยนะคะ หาลุงชำนาญได้เลยนะคะ อ่ะเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวผู้ ตัวผู้มันอยู่ในเกินเนาะ อืมอ่าเรามาดูตัวนี้นะ
แต่ไม่ ไม่จบ
อ่า เป็นควาย
อันนี้ไม่ลงเหรอ
ไม่ลูก
ตัวนี้นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ควาย
เอา
ควายน้อยกำลังโตนะคะ ประมาณขวบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ขวบหนึ่ง
เลยเขาพันก็จะให้เราถึงไม่ไหวแล้ว
นะคะ
ทำไม
สูงประมาณสิบร้อยสิบกว่า
เอาเก้าพันแล้วยอมแล้วก็
ร้อยสิบบวก
อะไรเก้าพัน
สามหมื่นเก้า
โอ้
เนาะเออเขาจะไม่ขายแล้วเนาะ
เอาไว้ก่อนเถอะ
อ่า
เอาไว้ก่อน
เออ
ร้อยสิบร้อยสิบบวกร้อยสิบบวกนะคะ อืม ตัวนี้ให้เท่าไหร่คะเนี่ยตัวเนี้ย
หมื่นพัน
หมื่นพัน
ต่อรองได้
มือต่อรองได้ด้วย แสดงว่าราคาร้อง
ครับ
อ่าร้องนะคะ
แล้วไม่มีตัวอื่นแล้วครับ
เป็นคู่เดียวเนี่ย
ร้องแต่ว่า อ่า ไม่รวมส่งเนาะ
ไม่รวมส่งครับ
ไม่รวมเนาะ
หน้าราคาหน้าคอกเลยครับ
อ่าหน้าคอก เมื่อกี้ลุงบอกว่าราคาร้อง ราคาร้อง เมื่อกี้ลุงบอกราคาร้องร้อยอะไรนะหมื่นพัน
หนึ่งพันลดได้ลดได้มั่ง
หมื่นพัน ลดได้ห้าร้อยครับ
อ่าลดได้
เออลดได้มั่ง
หมดอ่า ราคาลดได้นิดหน่อยนะคะราคาลดได้นิดหน่อยนะหมื่นพันลดให้ได้นิดหน่อยนะคะ
ครับ
แต่ไม่รวมส่งนะคะ อ่าใครอยากได้อ่าควายผู้นะคะ ควายผู้ผู้น้อยไปเลี้ยงนะคะ
ถามเสียชายได้
อ่า ควายผู้น้อยไปเลี้ยงนะคะ ก็สนใจโทรมาได้เลยนะคะ อันนี้เขามีฟาร์มเป็นของตัวเองนะใช่ไหมคะ
มีครับ
โอ้อ๋อนี่ไงเสื้อฟาร์มเขาใช่ไหมคะ
ใช่
ควายนาคาเฟ่อ๋อมาจากควายนาคาเฟ่โอ้มาขอดูข้างหลังนะคะ
อัน ครับ ครับ
นี่นะคะควายนาคาเฟ่อ่าใครสนใจโทรมาได้เลยนะคะ มาจากอุทัยนะอุทัยโดยตรงเลย เห็นอยู่นะควายนาคาเฟ่อ่านั่นแหละอ๋อทีมงานใหญ่ห้างนา โอเค เป็นที่รู้จักของ ของอ่าทับทันนะคะ อ่าใครสนใจก็โทรมาหาเขาได้เลยนะคะ ทีมงานอะไรนะ ใหญ่ห้างนาเนาะ จ้าโอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแม่ลูกนะคะ แม่ลูกคู่นี้นะคะ แม่ใหญ่มากนะคะ ตัวแม่ใหญ่มากลูกแม่น่าจะประมาณสูงร้อยสามสิบบวกร้อยสามสิบถึงไหมคะเนี่ย
ถึงครับ
ถึงอยู่ใช่ไหมคะ
ถึงครับ
อ่างั้น
มันอยู่ที่ต่ำครับ
ฮะ
มันอยู่ที่ต่ำ
เอาร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ
อ่า ประมาณร้อยสามสิบบวก แม่ตัวนี้นะคะ อ่า สูงร้อยสามสิบบวกนะคะ เป็นแม่ลูก อ่า ลูกสาวหรือลูก
นี่ลูกชาย
ลูกชาย
เป็นลูกชายนะคะลูกผู้นะ
ไอ้นั่นอยู่อยู่อยู่ไม่ไม่ต่อไง
เป็นลูกผู้นะคะ
แล้วผมห้าพันมาดูมาขายแม่
อ่า
ได้หกพันห้าพันหกพัน
อ่า ไล่น้องเข้ามาหน่อยแล้ว
สามห้าสามหก
นี่เป็นลูกชายตัวน้อยนะคะประมาณสองเดือนป่ะคะเนี่ย
เอาสามเก้าถึงจะสามก็ไม่ดูไป
ยังไม่ได้เดือนประมาณเดือนนะเนี่ย
อ๋อเดือน
ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงเดือนเลย
ยี่สิบวันนะมั้ง
เออยี่สิบวันตัวโตนะ ถ้ายี่สิบวัน
เออมอนี่วัน
เออยี่สิบวันตัวโต
ลำบึกก็สวย
เออ
ไม่นั่นไม่ได้ได้ตัวเดียวไปขาย
คน คนละสีเลยยี่สิบวันนะคะยี่สิบวันนะคะ แม่เขาตัวใหญ่มากเลย เป็นลูกแรกป่ะคะลูกลูก
ลูกแรก
ลูกแรกนะคะ เป็นลูกแรกเลยโอ้แม่ใหญ่โตดูดิ ดูตัวแม่เขาสิคะอ่า กินนมดีป่ะคะเนี่ย
ดีครับดี
ดีอยู่เนาะ อ่า ควาย ควายนี่เป็นควายอุทัยนะคะ ควายอุทัย ควายทับทันนะคะ ใครที่ชอบควายอุทัยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น อ่า ตัวเลือกหนึ่งนะคะ น่าสนใจนะ อ่า แม่เขาอ้วนท้วนดีนะคะ ราคา ราคาค่ะ ราคา ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่หมื่นห้าครับ
อ่านี้ตัวนี้สี่หมื่นห้านี่คือราคาร้องไหมคะเนี่ย
ครับต่อรองได้
อ่า ราคาร้องต่อรองได้นะคะ สี่หมื่นห้านะคะ อ่า มีรวมส่ง มี มีส่ง มีอะไรป่ะคะ
ไม่ครับ
ไม่เนาะ
ครับ
อ่า ไม่นะคะ ไม่ ไม่รวมส่งนะคะ ราคานี้ต่อรองได้ แต่ไม่รวมส่งนะคะ อ่า ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะทีมงานใครสนใจคู่นี้นะคะ
ไป
ก็โทรมาหา โทรมาได้เลยนะคะ ที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ อ่า ฟาร์มโชคชัยเบอร์อะไรคะข้างหลัง
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ อ่าชัย
ชัยครับ
ชัยนะคะ ใครสนใจมาโทรมาต่อรองได้เลยนะคะ สี่หมื่นห้านะ ตัวเนี้ยอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะคะ ตัวนี้ด้วยค่ะ
อ่านั่นเดียวครับ
อ่า อันนั้นแม่เดี่ยวเนาะ เป็นเราไปดูอีกชุดหนึ่งนะคะ อ่า เป็นควายอุทัยนะคะ ทีมงานควายอุทัยนะคะ อันนี้มาเองเลยนะคะ อุทัยมาเองเลย มาที่ตลาดนาอินนะคะ ใครที่ชอบควายอุทัยนะคะ อ่า อันนี้เป็นแม่เดี่ยวนะคะ ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
แม่ แม่เดี่ยว แม่เดี่ยวลูกเขาไปไหนหมดคะเนี่ย หรือว่าแยกขาย
ลูกแยกไปหมดแล้วครับ
เพิ่งจะแยกเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ เพิ่งจะแยกนะคะ อ่า ลูกเขามีประมาณกี่ตัวคะ อ่า หมายถึงว่าอายุเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็ประมาณลูกห้าตัวแล้วครับ
ลูกห้าตัว
ครับ
โอ้โห แล้วที่แยกไปเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณขวบหนึ่งครับ
ขวบหนึ่ง
ครับ แม่เขาน่าจะท้องอยู่
เออ จะถามว่าแม่เขาท้องไหม
ใช่แม่เขาน่าจะท้องอยู่
อ่าแม่เขาน่าจะท้องนะคะ เพราะว่าเป็นควายฝูง
ใช่ครับ
อ่า เราไม่รู้อีกแล้ว <laughs> เราก็ไม่รู้อีกว่าเขาท้องไม่ท้องอยู่เนาะ แต่คิดว่าน่าจะท้อง
ใช่ครับ
เพราะว่า อ่า ลูกเขาปี ปีหนึ่งแล้วเนาะประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับ
อ่า น่าจะท้องนะ อ่า ตัวนี้ก็ให้เท่าไหร่กันเนี่ย
ตัวละสองหมื่นสองครับ
ตัวนี้สองหมื่นสองนะคะ สองหมื่นสองนะ ราคาต่อรองได้ปะคะเนี่ย
ต่อรองได้ครับ
อ่า ต่อรองได้นะคะ ต่อรองได้ อาจจะนิดหน่อยหรืออะไรก็โทรมาละกันนะคะ อยากได้ต่อรองได้เยอะได้นิดหน่อยก็โทรมานะ ราคาสองหมื่นสองนะ เป็นแม่เดี่ยวนะคะ อ่า ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ มันมีอยู่สองตัวนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า มีสองตัว มีตัวนี้ด้วยนะคะ แม่เดี่ยวเหมือนกันนะคะ อ่า แม่เดี่ยวเหมือนกันนะคะ เนี่ย อ่า ไปอาบน้ำมาให้เปียกๆเลย อ่า ร้อนร้อนนะคะ ตัวเป็นแม่เดี่ยว ตัวมีลูกที่เท่าไหร่แล้วคะ ลูกเขามีกี่ตัวแล้วคะเนี่ย
ตัวนี้ก็ประมาณหกตัวห้าหกตัวนะครับ
อ๋อ ห้าหกตัวเหมือนกัน อ่า ประมาณห้าหกตัวเหมือนกัน ไล่เลี่ยกันเนาะ
ครับผม
ความสูงไล่เลี่ยกัน อ่า ลูกเขาก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
ใกล้เคียงกัน ก็ประมาณปีหนึ่งนะคะ แกไม่แน่ใจอีกแหละว่าท้องไหม
ใช่ครับยังมันไม่มั่นใจครับ
เออก็ไม่แน่ใจใช่ ไม่แน่ใจนะคะ อ่า ใคร ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่สองหมื่นสองเหมือนกัน
ครับผม
อ่า สองหมื่นสองต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาหาคุณชัยได้เลยนะ คุณชัยฟาร์มโชคชัยใช่ไหมคะอ่า
ครับผม
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ ฟาร์มโชคชัย อยากได้แม่เดี่ยวก็โทรมาได้เลยนะ มีตัวเลือกให้ อ่า สองตัวนะคะ ที่ฟาร์มโชคชัย มีตัวนี้แล้วก็ตัวเมื่อกี้นะคะ อ่า หมดหรือยังคะคุณชัย
เหลือตัวกอนะครับ
ตัวตัวไหนคะ เหมือนถ่ายไปแล้วนะ
ตัวผู้ตัวนี้ครับ
ตัวเล็กใช่ไหม
ตัวโตนะครับ
อ๋อ ตัวโต อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวโตอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวโตตัวนี้เหรอคะ
ครับผม
อ่า ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
อ่าเป็นตัวผู้ อายุเขาประมาณเท่าไหร่ ปีกว่าๆไหม
ปีก็กว่าครับ
อ่ะ ปีกว่าๆนะคะ ปีกว่าๆ สูงก็นู่นอ่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบครับ
อ๋อ ร้อยยี่สิบบวกบวก ร้อยยี่สิบบวก บวกเยอะอยู่นะคะ
ครับ
อ่ะ ตัวนี้ให้เท่าไหร่คะเนี่ย
เปิดไว้หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดนะคะ ตัวนี้หมื่นเจ็ด ราคาน่าจะต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
อ่า ราคาหมื่นเจ็ดนี่ต่อรองได้นะคะ ใครที่ชอบ อ่า ใครที่ชอบควายผู้นะคะ อยากได้ควายผู้ไปเลี้ยง อ่า ไปเลี้ยงขุนๆนะคะ เลี้ยงขุนขายนะคะ ควายผู้ค่อนข้างจะตัวใหญ่เนาะ อ่า ราคาอยู่ที่หมื่นเจ็ด อ่าควายอุทัยนะคะ อยู่ที่หมื่นเจ็ดนะคะ ราคาต่อรองได้ไม่รวมส่งนะคะ ใครสนใจก็โทรมาหาคุณชัยได้เลยนะคะ ฟาร์มโชคชัยนะคะ อ่าขอบคุณคุณชัยมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ